Help!
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ โอ้ลงมาไม่ได้ปืนเลย หาปืนแป๊บ เนี่ยเขาจะขึ้นมาแล้วนะ อ๋อ ปืนข้างหน้านะ ได้ละ ได้ เอ เค มาละ ขึ้นมาเลย ตายเลย มาตัวเดียวเหมือนกันเลย ไม่รู้จะไหวไหมเพื่อน หนึ่ง วี สี่ เนี่ย ในแรงเนี่ย สวย เขาน่าจะหลุดนะคนนะเนี่ย ถุงพม่า ซ้ายมือ น่าจะเป็นวิลสัน มาบอก แต่ โอ้ไม่โดนเลย น็อกหนึ่ง ชาร์จเลย อยู่ไหน อ๋อนี่ เขาน่าจะไปชุบเสานะ นี่คนหรือบอทนะ น่าจะบอท ไม่โดนเลย สวย ทำเลย บ้านซุปน่าจะมีตัวนะ นั่นไง เห็นละ โอ้ เจ็บอยู่นะ ชาร์จเลยตอนนี้ เขาน่าจะพันยา เนี่ย โอ้จุดยูพีเพียบเลย มีดรอปตกนะ เก็บไม่ดรอปแล้วไป เพื่อนๆเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ด้วยครับ โอ้ โดนแล้ว ฝั่งขวามือยิงมาสไน เพราะมันจะเป็นเล่นซ้ายมือ ยิงตัวยิงอย่างเงี้ย น่าจะยิงกันอยู่ข้างหน้า ต้องวิวหาเขานะ นั่นไง เจอละ โดนสองนัดนะ นี่มีตัวมา ยิงแล้วลากเลย เข้าวงนะ ตัวไกลยิงมา เขาน่าจะอยู่ฝั่งบ้านนะ บ้านสองหลังข้างหน้า โทรศัพท์ก็แหลกนะ นั่นไง เจอละ กำลังจะขึ้นหลังคาเลย น่าจะตัวเดียวนะ โอ้โห เกือบแตก คมจังวะตัวเนี้ย มีตัวไกล นะ ขวามือมาแล้ว อ้าว ไม่เห็น โอ้โห โดนสองนัด สามนัดแตก ไม่ไหว ไม่ไหวนะเล่นคนเดียว ในแรง
Help!
โอ้ คนโดนอีก ตอนนั้นจะไม่เห็นผมนะตอนนั้น แตกสอง ชาร์จเลย วิ่งมาแล้ว สวย สวยครับ
Awesome.
เก็บของหน่อยโอ้ของฟูเลย ยิงกันอยู่ข้างหน้า น่าจะเหลือ สามที่ ซ้ายมือน่าจะมีตัว ต้องวิวดู ร้อยวงบีบนะ เขาน่าจะวิ่งเข้าวง ติ้มก่อนตอนนี้ ขวายิงกันยับเลยนะ นะ เขาวิ่งแล้ว อ๋อ หลบต้นไม้เลย โดนหัวเป็นนัดหนึ่ง จบแล้ว น่าจะหลบตรงต้นไม้ตัวที่ยิงไม่โดนเลย มีเพื่อนเขาอะขวามือจะมาซูม เราว่าเราไปชาร์จดีกว่า จะไหวไหม โอ้โดนขวายิง น่าจะไม่รอดนะแบบเนี้ย <laughs> ขวามาซ้ายก็มี โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ